ถามโยมว่า โยมกลัวตายไหม โยมกลัวตายไหม กลัว ถามอาตมาเสียอาตมากลัวไหม อาตมาก็กลัวเหมือนกัน แต่คำว่ากลัวตายนี่อาตมาว่ายังเป็นรองอยู่ กลัวเกิด ถ้าสมมติว่าตายแล้วมันจบ อาตมาก็จะกลัวน้อยกว่านี้ กลัวตายน้อยกว่านี้ ทำไม เพราะการอยู่ในโลกแม้มันจะเจ็บแม้มันจะป่วย แม้จะผ่าตัดเจ็บแค่ไหน อย่างทำบายพาสหัวใจเนี่ย เจ็บ ทรมาน แต่เราก็ยอมเพื่อให้มีชีวิตอยู่ นี่คือกลัวตาย แต่ถ้ามองข้ามช็อตไปอีก หลังตายล่ะ ตรงนี้ที่อาตมากลัวมากกว่ากลัวตาย คือกลัวเกิดอีก เพราะชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง มันไม่ใช่เรื่องเล่น มันไม่ใช่เรื่องเล่น มันไม่ใช่เรื่องเกิดมาจริง เกิดมาจริง แก่ก็แก่จริงๆ แก่ก็แก่จริงๆ แก่ก็แก่ คงไม่มีใครแก่เล่นๆ